สำหรับอีลอน มัสก์ก็เป็นกลยุทธ์ของเขาหลังจากที่มีการถูกโจมตีว่าเงินสกุลบิตคอยน์เนี่ยนะครับทำลาย ธรรมชาติเขาก็เลยมีการยกเลิกแต่ก่อนจะมีการยกเลิกเขาก็เทขายเงินบิตคอยน์ก่อนพอเขามีการ Twitter ยกเลิกขึ้นมาปุ๊บนะครับไม่รับเงินบิตคอยน์ในการซื้อรถเทสลาสิ่งที่ตามมาคือ ราคาค่าเงินของบิตคอยน์นั้นร่วงลงมาทันทีนะครับสถานการณ์โดยภาพรวมตอนนี้โดยหลักๆมุ่งไปเรื่องสองสงครามทางการค้าควบคู่ กับเรื่องของสภาวะ เรียกว่า ไวรัสนะครับหรือสงครามไวรัสกำลังระบาดควบคู่กันไปนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ เรื่องราวการต่างประเทศตอนนี้นะครับหลังจากที่อีลอน มัสก์นะครับได้มีการประกาศ ที่จะ ไม่ขายรถเทสลา กับเงินสกุลบิตคอยน์นะครับก็ส่งผลทำให้ค่าเงินนั้นร่วงแต่คราวนี้มีการจับผิด นะครับอีลอน มัสก์ได้เรียบร้อย มาเริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนครับฝรั่งเศสใกล้เข้าถึงเป้าหมายฉีดวัคซีนเข็มแรกนะครับ20 ล้านคนฝรั่งเศสนะครับกำลังใกล้ถึงเป้าหมายให้วัคซีนโควิด -19 นะครับซึ่งมีการฉีดเข็มแรกจำนวน 20 ล้านโดสก่อนที่จะเปิดร้านอาหาร กลางแจ้งใหม่อีกขณะที่รัฐบาลเริ่มการยกเลิกคำสั่งล็อกดาวน์ ทั่วประเทศนะครับในขณะที่ หนุ่มถอยเทสลาไร้คนขับใหม่ฮะมานั่งโชว์นะครับหลังถูกยึดเพราะทำแบบเดียวกันนะครับ ชายคนหนึ่ง เคยถูกจับขณะ นั่งเบาะหลังของรถเทสลาโดยไม่มีคนนั่งอยู่ที่พวงมาลัยเพิ่งได้รับการปล่อยตัวเมื่อไม่นานมานี้แต่ความรวยไม่เข้าใครออกใคร เขาตัดสินใจซื้อรถคันใหม่และทำแบบเดิม นะครับ ปารัม ชามานะครับเคยถูกตำรวจแคลิฟอร์เนียทำการจับกุมใน ซาน ซานฟรานซิสโกนะครับตั้งแต่วันที่ 10 พฤษภาคมหลังจากมีคนโทรไปบอกหลายสายว่ามีคนขับรถเทสลาโมเดล 3 ไร้คนขับ เบาะหน้าแถวย่าน เบย์บริดจ์นะครับ <coughs> เป็นชายวัย 25 ปีถูกตั้งข้อหาขับรถโดยประมาท และไม่เชื่อฟังเจ้าหน้าที่และรถของเทสลาของเขาก็ถูกยึดด้วย นะครับปรากฏว่าเขาถูกคุมขังอยู่นานเขาบอกว่าเขาเดินทางมาขนาดนี้เพื่อพิสูจน์ว่ารถไร้คนขับไม่ได้มีอันตรายอย่างที่ คนคิดกันนะครับมันจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ชาวนะครับมีปัญหากับการบังคับใช้กฎหมายเมื่อ 27 เมษายนก็มีคนอ้างว่าพบเห็น ชาวมานั่งรถเบาะหลังเช่นกันนะฮะเป็นสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นสำหรับเทสลาของอีลอน มัสก์ อิสราเอลนะครับก็เปิดฉากโจมตีปาเลสไตน์อย่างต่อเนื่องนะครับเป็นวันที่ 6 ยิงถล่มอาคารสำนักข่าวต่างชาตินะครับเป็นสำนักข่าว AP แล้วก็ตึกผู้อพยพ อิสราเอลถล่มโจมตีทางอากาศฉนวนกาซาทำให้สมาชิกครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่งเสียชีวิต 10 รายทำลายอาคารแห่งหนึ่งซึ่งเป็นที่ตั้งของสื่อมวลชนต่างชาติของสำนักข่าว AP ส่วนนักรบปาเลสไตน์ยิงจรวดตอบโต้กลับเป็นชุดนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ ในขณะที่มีการเผยแพร่คลิป UFO นะครับเผชิญหน้ากองทัพเรือสหรัฐอเมริกาในปี 2019 สื่อต่างประเทศ รายงานคลิปวิดีโอที่มีการปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์นะครับเป็นภาพเหตุการณ์วัสดุทรงกลมไม่สามารถระบุ เอกลักษณ์นะครับบินอยู่กลางอากาศใกล้ เรือของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาลำหนึ่งก่อนหายวับไปในมหาสมุทรนอกชายฝั่งซานดิเอโกของสหรัฐอเมริกาไม่นาน หลังเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2019 ปรากฏเป็นข่าวใหญ่และถกเถียงกันอย่างกว้างขวางซึ่งผ่านมาก็มีการเปิดเผยลักษณะเช่นนี้หลายต่อหลายครั้ง ในขณะที่มีการพบปลาประหลาดจากทะเลลึกที่มาเกยตื้นนะครับที่แคลิฟอร์เนีย ปลา ตัวหนึ่งฮะซึ่งเป็นปลา คล้ายเศษกระจกรูปร่างคล้าย ทรงกลมเหมือนลูกฟุตบอลเกยตื้นชายฝั่งแคลิฟอร์เนียที่สหรัฐอเมริกา นะครับสัตว์ทะเลดำสีดำนะฮะอ้าปากค้างนอนนิ่งอยู่ที่ผืนทรายในเขตอนุรักษ์ทางทะเลคริสตันโคฟนะครับทางเมืองลากูนาบีชรัฐแคลิฟอร์เนีย นะครับและทางเขตอนุรักษ์ ทะเลนะครับได้เผยแพร่ปลาตัวนี้ในสื่อสังคมออนไลน์พร้อมสันนิษฐานว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุดที่จะเป็นปลาฟุตบอลแปซิฟิกที่มีการขึ้นมาเกยตื้นนะเป็นส่วนมากก็จะเป็นปลาน้ำลึก นะครับวัคซีนก็มีการเห็นผลนะอังกฤษนะครับติดเชื้อโควิด -19 รายวันเหลือเพียง 2,000 รายตายเพียงแค่ 7 คนเท่านั้น สหราชอาณาจักรพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 จากเดิมเป็นหมื่นตอนนี้เหลือ 2,000 คนต่อวัน ส่วนหนึ่งจากโครงการเร่งรัดการฉีดวัคซีนโควิด -19 ส่งผลทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมนะฮะประเทศแห่งนี้เพิ่มเป็น 4,448,851 รายจากตัวเลขอย่างเป็นทางการเขาเชื่อว่า ตอนนี้ยอดรวมผู้เสียชีวิต 127,675 คนซึ่งใครรอดในช่วงโควิดไปได้นี่เยี่ยมเลยล่ะนะครับในขณะที่ รัฐบาลของอินเดียยอมรับเป็นครั้งแรกนะครับศพที่ลอยอยู่ในเกลื่อนแม่น้ำนะครับเป็นร่างของเหยื่อติดโควิด -19 นะครับ ศพนะครับที่ลอยเกลื่อนนะครับในแม่น้ำคงคาและแม่น้ำบางสายของอินเดียจากหนังสือของรัฐบาลระดับรัฐที่เห็น นะครับโดยสำนักข่าวรอยเตอร์เป็นการยอมรับอย่างเป็นทางการครั้งแรกว่าเป็นแนวทางปฏิบัติที่น่ากังวลโดยเจ้าที่มองว่าเป็นต้นตอของความยากจนขัดสนและความหวาดกลัวต่อโรคระบาดใหญ่ ต่อผู้คนที่อยู่ห่างไกลนะครับสำหรับอินเดียในขณะที่ไฟไหม้ โรงพยาบาลนะครับของฟิลิปปินส์อพยพคนไข้และผู้ติดเชื้อโควิด -19 อย่างเจ้าละวัน เกิดไฟไหม้ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับใหญ่ที่สุดของฟิลิปปินส์นะครับทำให้ต้องอพยพคนไข้หลายสิบรายออกจากสถานพยาบาลในนั้นรวมถึงผู้ป่วยโควิด -19 ก่อนที่เจ้าที่ดับเพลิงจะสามารถควบคุมไว้ได้ในช่วงเช้าวันอาทิตย์ เจ้าที่ดับเพลิงสามารถดับเพลิงนะครับในโรงพยาบาลรัฐฟิลิปปินส์ เจเนอรัลกรุงมะนิลาได้ในตอนเช้านะครับเบื้องต้นไม่มีได้รายงานของผู้ได้รับบาดเจ็บหรือมีผู้เสียชีวิตแต่ยังไม่มีรายงานเช่นกันว่ามีการติดเชื้อเพิ่มเติมหรือไม่ แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือสื่ออังกฤษแฉอีลอน มัสก์นะครับแอบเทบิตคอยน์มูลค่า 272 ล้านดอลลาร์สหรัฐปรับแต่งตัวเลขรายได้ทางบัญชีก่อนทวิต นะฮะไม่รับเงินดิจิทัลของเทสลา สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า สื่อเดลิเมลของอังกฤษบอกว่า อีลอน มัสก์เทขายบิตคอยน์มูลค่า 272 ล้านดอลลาร์สหรัฐในไตรมาสแรกในปี 2021 ส่งผลทำให้เงินในบริษัทค่ายรถไฟฟ้าชื่อดังของสหรัฐอเมริกาในไตรมาสนั้นมีรายได้เพิ่มถึง 101 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ก่อนแถลงนะครับ สาธารณะประกาศยกเลิกแบบไม่รับเงินบิตคอยน์คริปโตนะครับซื้อเทสลาอ้างปัจจัยสิ่งแวดล้อมไม่เหมาะสมล่าสุดเจ้าตัวบินเจ็ตส่วนตัวเข้าอังกฤษ นะครับหนังสือพิมพ์เดลิเมล์อังกฤษรายงานว่ามีคนแอบตาไวพบเห็น นะครับเครื่องบินส่วนตัวมูลค่า50ล้าน ปอนด์ของลีออนมัสเจ้าพ่อเทสลาเดินทางเข้าสนามบินลูเดนนะครับ ในช่วงบ่าย นะครับที่ผ่านมาก่อนที่จะเดินทางออกจาก สนามบินด้วย มอ เรดิเมอร์เซเดสเบนซ์นะครับอ้างอิงจาก Twitter ของคนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นเจ็ตส่วนตัวอย่างไรก็ตามพบว่าเครื่องบินของลีออนมัสนะครับจากชานเมืองแคลิฟอร์เนียเนี่ยเดินทางถึงสนามบินลูตันใน 16:30 น.ตามเวลาของอังกฤษ นะครับสื่ออังกฤษพบว่าไม่นานมานี้เทสลาแอบขายเงินบิตคอยน์ของตัวเองมูลค่า272ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว192ล้านปอนด์ในไตรมาสที่ 1 ของปีนี้ โดยเงินที่ขายบิตคอยน์ออกไปคิดเป็น 23% หรือ101ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับบางรายได้รวมไตรมาสแรกประจำปีของเทสลาทั้งหมด438ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งสกอตนะครับผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าหากไม่มีการขายบิตคอยน์รายได้ต่อไตรมาสเทสลาอาจจะไม่ถึงเป้าหมายนะครับทั้งนี้พบว่าลีออนมัสก์มีความมั่งคั่งอยู่ที่166พันล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ความมั่งคั่งของเขาลดลงอยู่ที่ 20.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ นิตยสารฟลอปชี้ว่าเวลานี้เขายังคงเป็นชายที่ร่ำรวยเป็นอันดับ 3 ของโลกมีทรัพย์สินอยู่ 145.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับนี่คือเรื่องราวของลีออนมัส ในเชิงงานวิเคราะห์ขณะนี้สถานการณ์โควิด -19 โดยภาพรวมนะครับของโลกยังคงเร่งมีการฉีดวัคซีนโควิด -19 เป็นสำคัญ ในอังกฤษนะครับยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ยังอยู่ระดับ 2,000 กว่าๆในสหรัฐอเมริกาก็ 40,000 กว่าๆนะครับในอินเดียตอนนี้ถีบขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของโลกมีผู้ติดเชื้อมากกว่า 400,000 รายต่อรายวันมีคนตายมากกว่า 3-4,000 ราย นะครับสถานการณ์โควิด -19 โดยภาพรวมเป็นเรื่องของการใช้วัคซีนอันไหนดีอันไหนไม่ดีนะครับการแข่งขันในเรื่องการขายวัคซีนเป็นสำคัญ นะครับสื่อของฝั่งยุโรปก็โจมตีสื่อของฝั่งคอมมิวนิสต์นะฮะวัคซีนของคอมมิวนิสต์สื่อในฝั่งของคอมมิวนิสต์ก็โจมตี นะครับในฝั่งของยุโรปปัจจัยตอนนี้กำลังมีการเร่งปฏิกิริยานะครับเข้าสู่โหมดสงครามที่เรียกว่าสงครามทางการค้าหลังจากที่เกิดสงครามไวรัสนะครับโดยการขายวัคซีนเป็นปัจจัยหลักฮะที่ปรากฏว่าประเทศมหาอำนาจกำลังเร่งดำเนินการอยู่ในขณะนี้ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับก็เป็นที่น่าแปลกใจตั้งแต่แรกละจู่ๆอีลอน มัสก์นะฮะก็ยกเลิกที่จะให้เงิน ค่าเงินบิตคอยน์ นะครับ ในการที่จะมาซื้อรถเทสลาซึ่งเป็นรถที่ไร้คนขับนะฮะซึ่งรถไร้คนขับเนี่ยก็เคยประสบอุบัติเหตุมาหนึ่งครั้งนะครับแต่อีลอน มัสก์ปฏิเสธว่าไม่ได้เกิดจาก นะครับตัวของรถที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับอย่างไรก็ตามก็มีคนพบ เจ้าที่พบชายคนหนึ่งที่มีคนร่ำรวยว่าง่ายไปนั่งหลังแล้วก็ไม่มีคนขับขับบนท้องถนนก็เรียกว่าห้าวอายุ 25 ปีร่ำรวย โดนจับไปรอบหนึ่งยึดรถไปรอบหนึ่งแล้วคราวนี้ซื้อใหม่เอาอีก นะครับพฤติกรรมลักษณะเช่นนี้กำลังเกิดขึ้น นะครับการต่อสู้ขณะนี้กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกฮะมุ่งปัจจัยสำคัญคือการแข่งขันทางการค้าเป็นสำคัญ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อยากขอบคุณจากหัวใจคนไทยทุกคน ที่อดทนเสียสละทุกนาที รู้ว่าเหนื่อยหนักมากใช่ไหมคนดี อยากให้รู้ที่ตรงนี้มีกำลังใจ เพื่อหมอพยาบาล บุคลากรทุกคนที่สู้ทน เพื่อเราอย่างเต็มใจ เราขอสัญญาอยู่บ้านจะไม่ไปไหน จะคอยส่งกำลังใจให้ทุกนาที เพื่อหมอพยาบาล บุคลากรทุกคนที่สู้ทน ฟันฝ่าอย่างเต็มใจ เราขอสัญญาอยู่บ้านจะไม่ไปไหน จะคอยส่งกำลังใจให้ทุกนาที เราขอสัญญาอยู่บ้านจะไม่ไปไหน จะคอยส่งกำลังใจ ให้ทุกนาที